เพราะทุกการเดินทางมีเรื่องราวพิเศษซ่อนอยู่เสมอ วันนี้จะพามาสัมผัสกับเสน่ห์แห่งกาลเวลาที่พิพิธภัณฑ์รถไฟไทย หัวลำโพง ที่นี่ตั้งอยู่ด้านหน้าสถานีรถไฟ ภายในจัดแสดงของใช้ เครื่องมือ อุปกรณ์ และเอกสารสำคัญในประวัติศาสตร์ มีตั้งแต่ตั๋วรถไฟ โมเดลรถจักรไอน้ำรุ่นแรกๆ เครื่องตราทางสะดวกที่หาดูได้ยากมากๆ แผนที่เส้นทางรถไฟสายอาเซียน บัตรโดยสารกระดาษปั๊มตรารุ่นเก่า เก้าอี้รถเสบียงโบราณที่เคยนั่งกันจริงๆในยุคนั้น หากใครไปก็แวะลองนั่งได้เลยนะ ไฮไลท์ที่ห้ามพลาด คือพระเก้าอี้จริงของรัชกาลที่ 5 เป็นเก้าอี้ที่แกะสลักจากไม้สักที่ใช้ในขบวนเสด็จพิเศษ แสดงถึงความหรูหราและพระบารมีในสมัยที่รถไฟไทยถือเป็นเทคโนโลยีล้ำหน้า เรียกได้ว่าเดินชมเพลินๆ ก็ได้เรียนรู้ทั้งประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม พัฒนาการของระบบรางในประเทศไทยอย่างครบถ้วน และในช่วงนี้ทางพิพิธภัณฑ์เขาจัดกิจกรรม เก็บความทรงจำ 1 ทศวรรษ โดยมี 4 ขั้นตอนง่ายๆ เก็บตราประทับดิจิทัลแอปพลิเคชัน Coral ตามนี้เลย เก็บครบ 10 จุดติดต่อรับของที่ระลึกได้เลย ใครมีโอกาสมาเยือนหัวลำโพง อย่าลืมแวะชมเพื่อมาเก็บความทรงจำในอดีต ก่อนที่สถานีแห่งนี้จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เวลาและการเดินทางตามนี้เลยนะ